ท่านพ่อ ข้าได้ยินมาว่ามีคนมาประกาศว่าเป็นลูกสาวของข้า ทำไมท่านยังไม่ไล่มันออกไปอีก เมื่อยุ่นหลิงทราบข่าวจากยุ่นยี เขาก็ตกใจมากในตอนแรก แต่ก็สงบลงในทันที เขาตระหนักดีว่าในอดีตนั้นเขาเป็นคนหล่อเท่แค่ไหน ในตอนนั้นเขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน และนั่นก็กลายเป็นข้อขัดแย้ง เขาไม่เพียงแต่นอนกับสาวบริสุทธิ์และโสเภณีชั้นสูงจากซองที่มีชื่อเสียงเท่านั้น เขายังไปมีอะไรกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วด้วย ด้วยเหตุนี้เองผู้หญิงที่มักใหญ่ไฟสูงบางคนจึงใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงของเขาเพื่อที่ทำให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในตระกูลยุ่น และอ้างว่าตั้งท้องของลูกยุ่นหลิงนั้น โดยหวังว่าจะเป็นหนึ่งในสะใภ้ของตระกูลยุ่นนั่นเอง แน่นอนว่าคำโกหกหลอกลวงของพวกเขาถูกเปิดเผยออกมาทันที และพวกเขาทั้งหมดถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวง แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดยั้งคนที่เหลือจากการพยายามทำสิ่งเดียวกัน การที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในตระกูลหลักอย่างตระกูลยุ่นนั้น เป็นโอกาสที่ดีเกินกว่าที่พวกเขาจะพลาดมันไป ไว้คุยกันทีหลัง ก่อนอื่นเรื่องของนักล่าผู้ฝึกตนในการสร้างแก่นกลางเป็นอย่างไรบ้าง ยุ่นสารถามในขณะที่เขาหยิบขวดไวน์ออกมาและรินใส่แก้วของเขา ยุ่นหลิงถอนหายใจด้วยความโล่งอก การที่พ่อของเขาต้องการพูดถึงเรื่องนี้ก่อน หมายความว่าคนที่อ้างตัวเป็นลูกสาวของเขานั้นเป็นคนโกหก ไม่อย่างนั้นพ่อของเขาคงไม่สงบแบบนี้ ข้าพยายามตามหาตัวเขามาหลายเดือนแล้ว แต่เขาก็เข้าถึงตัวยากมาก เขาทำสิ่งต่างๆอย่างระมัดระวัง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะได้เบาะแสเกี่ยวกับตัวเขา อย่างไรก็ตาม ข้าโชคดีมาก พอที่สามารถหาที่ซ่อนของเขาได้แล้ว แหวนบนนิ้วมือซ้ายของยุนหลิงเรืองแสงขึ้นชั่ววินาทีหนึ่ง จากนั้นก็มีม้วนคัมภีร์ปรากฏขึ้นบนมือของเขา ในที่ซ่อนของมันมีการก่อตัวแปลกๆ มากมายที่มุ่งเน้นไปที่สระน้ำที่เต็มไปด้วยเลือด นอกจากนี้ยังมีแก่นแห่งจิตวิญญาณนับร้อยที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างแปลกประหลาด นี่คือลักษณะที่ ยุนหลิงมอบม้วนหนังสือให้กับพ่อของเขา จากนั้นก็กลับไปที่ของเขาทันที ในขณะที่พ่อของเขากำลังตรวจสอบเนื้อหา เขาก็ยังคงพูดต่อไปว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่านักล่าผู้ฝึกตนการสร้างแก่นกลางผู้นี้เป็นผู้ฝึกตนปีศาจ ความจริงที่ว่าเขาฆ่าผู้ฝึกตนการสร้างแก่นกลางเท่านั้น หมายความว่าเขาต้องอยู่ตามแก่นวิญญาณของพวกเขา แต่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจคือ สิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไร ฮึม นี่เป็นผลงานของผู้ฝึกตนปีศาจ ข้ารับรู้การก่อตัวเหล่านี้ มีผู้ฝึกตนปีศาจที่ฆ่า ฆ่าเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมันมีรูปแบบการสร้างคล้ายกับคนนี้มาก ข้าจำได้ว่าเขามาจากนิกายจิตปีศาจ นิกายจิตปีศาจ ยุนหลิงขมวดคิ้วทันที นิกายจิตปีศาจเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดของเส้นทางปีศาจในดินแดนของจักรวรรดิจิน เขาคิดว่าเขาได้ไล่ใครบางคนจากนิกายมาโดยตลอด และมันเป็นเรื่องที่ดีที่เขาหยุด ไม่เช่นนั้นเขาอาจพบกับความโชคร้ายไม่ช้าก็เร็ว เจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของนักล่าผู้ฝึกตนสร้างแกนกลางนี้ หยุนซานถามในขณะที่เขาจิบไวน์จากแก้วของเขา เป็นไปได้ที่เขาอาจจะอยู่ในสี่อาณาจักรแห่งการปฏิวัติ ยุนหลิงตอบทันที อะไรทำให้เจ้าคิดเช่นนั้น หลังจากการตรวจสอบศพที่เป็นเหยื่อของเขาข้าสามารถพูดได้ว่าพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตในทันที นอกจากนี้ยังไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ในที่เกิดเหตุนั่นหมายความว่าพวกเขาเสียชีวิตโดยไม่สามารถตอบโต้ได้เมื่อพิจารณาจากสองประเด็นนี้แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวหรือพวกเขามีขอบเขตการฝึกที่สูงกว่าเหยื่อของพวกเขามาก ยุนหลิงหยุดชั่วคราวเพื่อดูว่าพ่อของเขาตามทันหรือไม่ ยุนซานเพียงแค่พยักหน้าและให้เขาเล่าต่อ มันไม่ใช่นักฆ่าเพราะว่าศพทุกคนมีดาบอยู่ในมือนี่แสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้ถึงการมีตัวตนของคู่ต่อสู้และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้หากนักล่าผู้ฝึกตนการสร้างแกนกลางเป็นนักฆ่าจริงแล้วก็พวกเขาจะไม่สังเกตเห็นเขาเลยจนกว่าจะสายเกินไปมันอาจจะดูโง่เกินไปสำหรับนักฆ่าที่จะแสดงตัวตนต่อหน้าเหยื่อของพวกเขาเพราะว่านี่เป็นการเผยตัวตนและทำให้เขาฆ่าพวกเขาได้ยากมากยิ่งขึ้น งั้นก็ไม่ใช่นักฆ่างั้นหรือ ยุนซานถาม มันไม่ใช่นักฆ่า ยุนหลิงส่ายหัว สิ่งที่เจ้าพูดนั้นมีเหตุผลอย่างไรก็ตามมันเป็นบทเรียนสำหรับเจ้าลูกชายของข้าต้องไม่ตกหลุมพรางให้กับแผนของมัน ยุนซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม วางแผน มีคนทุกประเภทในโลกใบนี้แม้ว่าคนเราจะมีชีวิตอยู่ได้หลายพันปีแต่ก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะรู้จักทุกคนทุกประเภทมีนักฆ่าที่ฆ่าในความมืดเท่านั้นงั้นหรือใครบอกว่านักฆ่ากลางวันแสกๆกันไม่ได้ ผู้ฝึกตนปีศาจเป็นตัวอย่างของสิ่งชั่วร้ายเจ้าต้องประหลาดใจแน่ที่รู้ว่าผู้ฝึกตนปีศาจที่อ่อนโยนอยู่ที่นั่นกี่คน ที่เป็นผู้ฝึกตนที่ชอบทำอันดี ข้าเคยเห็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างมามากมายทำสิ่งเลวร้ายเมื่อลับหลังผู้คน ยุนซานส่ายหัวและเทไวน์ลงในแก้วอีกครั้ง ลูกพ่อเจ้ามีสายตาเฉียบคมและแหลกแหลมข้าต้องการให้เจ้ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นและไม่จำกัดตัวเองอยู่ในสิ่งเหล่านี้เหตุผลที่ข้ามอบภารกิจนี้ให้กับเจ้าเสมอหลังจากทำภารกิจในอดีตและตัดสินใจที่จะให้เจ้าไปหลังจากการปรากฏตัวของนักล่าผู้ฝึกตนสร้างแกนกลาง คือการมอบประสบการณ์ให้กับตัวเจ้าข้าไม่ต้องการให้เจ้าฝึกตนตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของตระกูลหลักของเรา เจ้าจะไม่เหลืออะไรเลยถ้ามันเกิดขึ้นเหมือนกับเสือกระดาษ ภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในเปราะบาง ท่านพ่อ ยุนซานรินไวน์ลงในแก้วเปล่าของเขาและพูดต่ออีกว่า อย่างไรก็ตามการเดินหนึ่งหมื่นไมล์ก็ดีกว่าการอ่านหนังสือหนึ่งหมื่นเล่มข้าจะไม่โทษเจ้าถ้าเจ้าเกลียดข้าที่คิดน้อยเกินไปข้าก็จะให้เจ้าทำในสิ่งเหล่านั้นเองทั้งหมด ยุนซานมองไกลออกไป ในสายตาของเขาเมื่อเขาพูดจบเขาก็ยิ้มอย่างเสียไม่ได้และส่ายหัวราวกับคร่ำครวญอะไรบางอย่าง หัวใจของยุนหลิงปวดร้าวเมื่อเห็นการแสดงออกมาบนใบหน้าของพ่อของเขาและรีบพูดว่า ท่านพ่อข้ารู้ว่าท่านมีเพียงความตั้งใจที่ดีที่สุดสำหรับข้าในความคิดของท่าน ไม่มีทางที่ข้าจะเกลียดท่าน จริงเหรอ งั้นก็ดีแล้วยุนซานรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ท่านพ่อ ท่านพ่อ ยุนหลิงไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกไม่สบายใจที่เห็นท่าทีของพ่อเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ปู่ของเจ้าอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้องถูกลงโทษที่ทำร้ายคนไม่รู้จักโดยยั้งมือ ยุนซานมองเขาอย่างโหดเหี้ยมทันใดนั้นประตูก็ระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเมื่อชายวัยกลางคนเดินเข้ามาในห้องอีกครั้ง ไอ้หลานชายใจแตกเจ้าไม่กล้าบอกได้ยังไงว่าข้าได้เป็นทวดคนแล้วครั้งนี้ข้าจะไม่ลงโทษเจ้าเหมือนกับเจ้าเป็นแค่เด็กอีกต่อไป